แล้วก็ ไฟ
เอาห่อออกขนาดลูกพี่
กระพริบตรงนี้นะเดี๋ยวเราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับ ลบโค้ดก่อนนะก่อนที่จะออกวิ่งทดสอบนะครับผม
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา ระบบเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ยูโรโฟนะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ไอซิ่นนะครับ5 speed คันนี้มีปัญหา ไฟเฟืองกระพริบนะฮะเวลาขับใช้กำลังเยอะๆคันนี้มีอาการมืดนะเกียร์4เกียร์5ไม่เข้านะใช้ไม่ได้นะครับ คันนี้ FC ไปทำอะไรมาบ้างนะ1 remap พวกเครื่องยนต์มานะฮะทำให้ เกิดปัญหาในรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะเปิดฝาเครื่องดูซิว่าไปทำอะไรมาบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะจัดเต็มนะกับคันนี้ ชุดแต่งนะเทอร์โบนะ เครื่องยนต์นี่ อย่างแรงนะผมไปลองขับมาดูแล้วนะฮะ โอ้ยแรงมากนะคันนี้แต่เกียร์ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเกียร์ลงมาดูนะถึงสภาพ ภายในเกียร์ของรถคันนี้ว่าเป็นอะไรบ้างนะฮะรอดูรอชมรอตามนะครับผม เกียร์ลูกนี้นะในรถคันนี้เคยรื้อทำมาแล้วนะครับ รู้ได้ไงไปรื้อทำมาแล้วนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ torque นะฮะ นี่นะ เราไม่ใช่มือแรกนะอันนี้ผ่านมือชายมาแล้วนะครับ กับอาการเกียร์วืดนะครับ รอยประกอบมาแล้วนะ สีกาวนี่ มีสีบอลนะครับ แล้วก็สีดำนะ อย่างน้อยๆต้องมี 2-3 รอบนะ ในเกียร์ลูกนี้นะ อันนี้เป็นเกียร์ไอซิ่น5 speed นะครับผม เดี๋ยวเราจะรื้อดูข้างในกันนะครับกับอาการนี้นะ แผงอ่าง นะชัดเจนนะครับ เคยรื้อมาแล้วทำมาแล้วนะฮะ เราแกะออกมาแล้วนะในหม้อเกียร์ลูกนี้ทุกหม้อตรวจสอบตรวจเช็คหมดแล้วนะฮะ ในเกียร์ลูกนี้นะฮะ มาดู จุดที่เจอหนักๆเลยนะแต่ว่าอะไรด้านในต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับไม่งั้นจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะกับเกียร์ลูกนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ มาดูสภาพน้ำมันเกียร์นะฮะหลังจากที่เราถ่ายออกมานะก่อนที่ยกเกียร์ลงมานะครับ นี่นะ ดำเป็นขี้เลนแล้วนะครับ นี่2 แกลลอนเลยนะ นี่นะ กับการ remap นะ หนักๆนะครับเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เกียร์พังในลูกนี้นะฮะ บอกเลย step ใช้งานพอนะครับ นี่ มาดูหม้อ เกียร์4เกียร์5มีปัญหานะฮะ ในเกียร์ลูกนี้นะ ดูสภาพผ้าคลัตช์นะฮะให้ดูจัด นี่ นี้สิ้นล็อกไม่เกี่ยวนะครับ เห็นไหม ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ รถแรงนะครับรถแรงคันนี้ remap มา boost หนักๆเลยฮะ กับการแก้ไขปัญหาคันนี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่หมดนะครับ กับปัญหาที่เจอในเกียร์ลูกนี้นะฮะน้ำมันขึ้นไม่ทันนะครับทำให้ ผ้าคลัตช์ชุดนี้ไหม้นะฮะ ไหม้ จนได้เป็นขนาดนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เราสั่งอะไรชุดใหม่มาใส่ให้แล้วนะฮะเรากำลังประกอบอยู่นะครับ กำลังประกอบชิ้นส่วนอะไรเข้าไปอยู่นะฮะกับเกียร์ลูกนี้ น้ำมันขึ้นไม่ทันนะดูด ขึ้นไม่ทันเลยทำให้ผ้าคลัตช์ไหม้นะ ก็ คันนี้ FC เรานะบอกว่าให้คืนค่า remap ค่าเดิมให้นะแล้วก็ เขียนไฟล์ใหม่เอาแบบ step บ้านๆนะฮะหมายความว่า
ใช้งาน
ใช้งานนะ step ใช้งานที่เราเรียกนะแต่เราเรียก step บ้านๆนะคือสโลแกนของเรานะครับ step บ้านๆคือใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเกียร์ลงไป นะแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็คืนค่าเขียนไฟล์ใหม่นะครับกับคันนี้นะฮะ ก่อน จะใส่ลูกท้อเข้าไปนะครับ ต้องเติมน้ำมันทุกครั้งนะ1-2 ลิตรนะในลูกท้องนะฮะ นี่เวลาเรา run start นะอาจทำให้ลูกท้อ ตัวนี้ไหม้ได้นะครับ น้ำมันที่ใช้นะ synthetic นะฮะตัวนี้ใช้ได้ 6-8 speed นะฮะตัวนี้รองรับนะฮะ MVLV นะฮะ นี่นะ LV MV ตัวนี้นะฮะใช้ได้ 6-8 speed นะ น้ำมันเกียร์นี่โททาวนะครับผม โฆษณาหน่อยเพราะเราใช้อยู่นะเป็นแบรนด์ประจำร้านเรานะโททาว นะระดับโลกนะครับไม่ต้องห่วงนะกับเกรดน้ำมันที่เราใช้ในรถแต่ละคันนะครับ เดี๋ยวเติมเสร็จนะเราเอาลูกก๊อก ลงใส่เข้าไปในเกียร์นะ ประกบเสร็จแล้วก็ยกขึ้นแล้วประกอบแล้วนะ
มันออกมันไหลมันยังอยู่
แล้วก็จะออกวิ่งทดสอบก่อนนะวิ่งเบาๆก่อนนะครับจากนั้นจะคืนค่าเดิมนะ
ไม่ไหลมาคน
และเขียนไฟล์ใหม่นะครับในคันนี้นะครับ เอามาดูหน้าตากันชัดๆนะฮะกับเครื่องยนต์คันนี้นะฮะยูโรโฟนะมาดู นะฮะไม่เดิมนะฮะไม่เดิมนะครับแล้วก็ บอก FC อย่างหนึ่งนะฮะใส่ นี่เป็น สาย เข้า เขาเรียกอะไร power power เครื่องยนต์เครื่องเสียงนะฮะ power เครื่องเสียงนะครับ ช็อตนะฮะนี่ช่วยเราเคลียร์ อันนี้ต้องไปตรวจสอบที่เครื่องเสียงอีกทีนึงนะฮะว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเกียร์นะ นี่ กับคันนี้นะฮะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะฮะใส่เกียร์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ไฟ
เอาขาหอออกขนาดลูกพี่
กระพริบตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับ ลบโค้ดก่อนนะก่อนที่จะออกวิ่งทดสอบนะครับผม นี่นะฮะมาดูโค้ดที่ขึ้นมานะฮะในคันนี้นะ มาบ โอเคนะครับ B0771 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ออกนะฮะ เคลียร์ออกเคลียร์ออก เคลียร์ฟอโค้ดนะครับ ใช่ ตึง ตกลง
เอ้า ฮะ
เป็นไง เอาไฟเฟืองหายนะหลังจากการซ่อมแล้วนะเราก็ต้องทำการเคลียร์โค้ดนะครับผม
ไปลื่นไถลต้องไปวิ่งนะ ถึงจะออก
โอเคนะฮะ อ่ะต่อไปออกวิ่งทดสอบนะครับออกวิ่งทดสอบนะฮะ คือตอนนี้ไม่กล้าอัดนะฮะกับคันนี้นะ เพราะว่า น่าจะหนักมากนะฮะกับบูท เทอร์โบนะฮะ เกียร์4เกียร์5มีปัญหานะครับคันนี้เดี๋ยวออกวิ่งทดสอบนะครับ1 2ปกติอยู่แล้วนะ1 2 3ปกตินะฮะเกียร์รุ่นนี้มี5 speed นะครับ น้ำมันเกียร์ที่เราใช้6 ถึง 8 speed นะฮะแสดงว่า เหนือกว่านะครับดีแน่นอนนะครับ รถวิ่งดีนะฮะ smooth นะครับเกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งระยะยาวๆนะฮะ ทางไกลๆดูนะครับ เพราะตอนนี้ มันเป็นระยะสั้นๆนะครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาไปวิ่งไกลๆนะครับ เข้าเกียร์5โอ้ย โอ้อย่างแรงคันนี้นะ แต่ว่าถ้าจะใช้สภาพนี้ต่อไป
ไม่ไหว
ไม่ไหวมีปัญหาแน่นะฮะถ้า FC พร้อมเราก็พร้อมนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวบอกมาเดี๋ยวจัดให้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเราวิ่งทดสอบแล้วนะ ค่ำคืนนี้มันจะจบก็ ใช้เวลาประกอบนานอยู่นะคันนี้เนาะค่ำเลยพอดีเลยนะ ก็วิ่งทดสอบแล้วนะครับ นี่ช่างเบียร์นะช่างเบียร์ดูไว้ดูไว้ช่างเบียร์นี่เอ้ย นี่ มือฉมังของอู่แง้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะกับงานซ่อมเกียร์ออโต้นะครับ FC เราตอนนี้ กำลังติดตามเยอะนะ นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนค่าเดิมแล้วก็
วิ่งยาวๆ
วิ่งยาวๆดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเขียนไฟล์ให้ FC ใหม่ ใช้สเต็ปบ้านๆหรือว่าสเต็ป ใช้งานนะฮะ
ปวดท้องเบาๆ
ใช่คันนี้เขาปลด torque มานะ
ปวดหนัก น่าจะเปิดหมดอะ
น่าจะเปิดหมดอยู่แล้วไม่งั้นไม่พังขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมรอตามอีกทีหนึ่งนะครับผม กับเคสนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราอัดไฟล์เข้าไปนะครับผม นี่กำลังอัดไฟล์เข้าไปอยู่นะครับ จากนั้นเดี๋ยวออกวิ่งทดสอบนะครับ กับคันนี้นะครับ Isuzu d-max Euro 4 นะครับ ผมอัดไฟล์เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใน U4 คันนี้นะกับอาการที่มานะ เดี๋ยว กำลังถ่ายอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับ ต่อไปนะ เปิด on จะสตาร์ทลองดูนะ ระวังนะเวลาเขียนไฟล์ตัวนี้กล่องชอบหลับนะครับ ชึ่งนะครับ ติดชึ่งเลยนะ อันนี้ เขียนไฟล์ใหม่นะบูทแบบบ้านๆนะครับ บูทบ้านๆพอนะ เกียร์เปลี่ยนเนียนนะ สโลแกนนะเกียร์เปลี่ยนเนียนบูทบ้านๆสเต็ปใช้งานนะครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับ กับเคสนี้นะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ FC นะครับ เอา ไปต่อนะ ตอนนี้ remap สเต็ป บ้านๆสเต็ปใช้งานนะครับ ก็ปกติรุ่นนี้เขาขับดีเขาอยู่แล้วนะฮะรถ รุ่นนี้นะฮะ เกียร์เปลี่ยนนิ่มนะครับ นี่ นะ คันนี้ผมต้องออกวิ่งระยะทางไกลๆดูนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมนะฮะไฟเด้งไฟโชว์ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะมาวิ่งทดสอบเมื่อเช้านะผมได้ทำการสตาร์ทเครื่องนะแล้ว run แล้วก็ วัดน้ำมันเกียร์แล้วนะฮะ เพราะว่าคันนี้ติดตั้งออยแยกมาไว้ด้านหน้าแล้วนะก็เป็นผลดีนะ ถ้าติดตั้งออยแยกเอาไว้ด้านหน้าสำหรับเกียร์ออโต้เนี่ยจะระบายความร้อนได้ดีมากนะฮะ ถ้าร้อนจัดๆแผ่นคลัตช์ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไหม้ได้ร่อนได้นะฮะ แนะนำนะให้ติดตั้งออยไว้ด้านนอกเลยนะจะระบายดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม ทดสอบก่อนนะเดี๋ยวจะมาเล่าอาการต่อให้ฟังนะใน คันนี้นะครับ เนี่ยเกียร์4ช่วงเกียร์4เกียร์5มีปัญหานะคันนี้นะ นี่นะเราขับแบบ เป็นนวดนะ แวบ เปลี่ยน วิ่งดีนะฮะ วิ่งดีเลยนะครับ กับคันนี้นะฮะ การ overhaul เกียร์ใหม่ๆก็อย่าเพิ่งใช้ความเร็วเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่ออายุงานที่นานขึ้นนะฮะ อย่าเพิ่งกระโชกโฮกฮากนะครับ ไปเรื่อยๆก่อน จบแล้วคันนี้นะ กับงาน overhaul เกียร์นะครับ กับคันนี้นะ overhaul เสร็จก็ เขียนไฟใหม่นะครับ ให้เกียร์เปลี่ยน smooth ขึ้นนะฮะแล้วก็ torque เทิร์กอะไรที่เปิดมานะเรา ทำให้ใหม่หมดจัดระบบใหม่หมดนะกับ การเขียนไฟล์นะคันนี้ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงอีกแล้วนะกับการที่เกียร์ วืดเกียร์ไหม้นะฮะ ชอบเล่นหนักๆก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ บางทีก็จุกนะครับผม คุยกันหลักหมื่นนะครับ จบงานนะฮะกับคันนี้นะฮะ smooth smart เลยนะฮะ ครับผมกับคลิปที่เป็นปัญหา นะฮะกับการแก้ไขปัญหานะฮะหากท่านใดที่ชอบคลิปที่เราทำออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ที่เราทำออกมานะฮะ วันนี้นะครับ ตีโค้งก่อนค่อยบอกว่ากล่าวนะฮะ <laughs> ตีโค้งเสร็จก่อนค่อยกล่าวอำลานะครับผม วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.